เมนูวันนี้นะคะ เมนูเย็นนี้ก็จะผัดกระเจี๊ยบนะคะเพื่อน ก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา แล้วก็กระเทียม แต่เดี๋ยวขอแกะกุ้งนิดหน่อยนะ จะใส่กุ้งหน่อยนะ นี่คือกุ้งที่เราจะใช้นะ ก็ใช้แค่3ตัวนะ เพราะว่าเราจะหั่นเป็นชิ้นๆนะ เพราะว่าใส่เยอะแล้วไม่ค่อยมีใครกินนะ ก็ต้องใส่ให้มีเนื้อสัตว์นิดหน่อยนะ ก็เราก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่าหลัง เอาส่วนที่ไม่ต้องการออกแล้วนะคะ เราก็จะหั่นเป็น ชิ้นๆแบบนี้นะคะ หั่นแบบนี้ก็ได้เยอะพอสมควรนะคะ ก็จะสะดวกในการรับประทานด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก็ถึงเวลานะ ไปผัดเราก็ไปผัดนะคะ ก็เราก็จะเอาลงผัดเลยนะคะ กระเทียมเนาะ ผัดน้ำมันหอยนี่แหละค่ะ แต่ก็ใส่กุ้งหน่อยหนึ่งนะ กุ้งเนี่ยเราทำความสะอาดแล้วนะคะ ผ่าหัวผ่าหลังอะไรเรียบร้อย
I gonna go now.
เราก็จะใส่กระเจี๊ยบลงไปเลยนะคะ โอฟ่าโอฟ่า แล้วก็จะปรุงรสเลยนะคะ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว น้ำตาล คุณชูนะคะ คุณชูนี่อยู่ไหนก็ขาดไม่ได้เนาะ ชิมรสดูแล้วนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยเลยนะคะ ใส่กุ้งหน่อยเนี่ยใช้ได้เลยนะ โอเคค่ะ เราก็จะเสิร์ฟเลยนะ ว้าว หน้าตาน่าทานไหมคะ แต่บอกได้เลยนะคะว่าอร่อยค่ะ อร่อยมากนะคะ เช่นเคยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ และอย่าลืมกระดิ่งค่ะ กระดิ่งนะคะ และที่ลืมไม่ได้คอมเมนต์ค่ะ ก็ฝากทุกครั้งนะคะ อย่ารำคาญกันนะคะ ยังไงก็รบกวนหน่อยนะคะ ฝากทุกท่านค่ะ เริ่มนะคะ แล้วไงพบกันนะคะ แต่ถ้ามีข้อแนะนำหรือยังไงเนี่ย แนะนำได้นะคะ ติชมได้นะ ไม่เป็นอะไรนะคะ เพราะว่าเราเพื่อนกันตลอดไปนะคะ Thank you, my friend. Thank you for coming. Thank you for support. Okra, okra with shrimp. Yummy, yummy. Bye ค่ะ รักษาสุขภาพทุกท่านนะคะ ร่ำๆรวยๆค่ะ บาย.